เนี่ยค่าที่ได้มันก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับเขาจะประคองตัวลำเอง
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก Channel ทุกคนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ผมพล N3F DIY หลายไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับผมเป็น M-03 นะครับ ไซส์เป็นขนาด 160 นะครับ ตัวนี้เป็น 6G นะครับ แล้วก็มี gyro on board นะครับ แล้วก็ลำนี้สามารถที่จะเล่น 3D ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่พิเศษเลยก็คือตัวลำนี้เขาเป็นหาง brushless นะครับ อาการหางเขาก็จะเป็นอาการของรอบมอเตอร์ brushless ซึ่งค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายพังยากนะครับผม มันจริงๆมันมีรุ่นก่อนหน้านี้ที่จะเป็นหางมอเตอร์ brush นะครับ แต่ว่ามอเตอร์ brush น่ะเราจะต้องมาเปลี่ยนมอเตอร์หางอยู่บ่อยๆนะครับ พอรอบหางมันเริ่มเพี้ยนตัวลำมันก็จะเริ่มบินไม่ดีแล้วนะครับ คือหางมันจะไหลหางมันจะหมุนบ้างครับ แต่ตัวนี้เป็นหางมอเตอร์ brushless ใช้กันยาวๆนะครับผม ถ้าไม่ทำพวก สิ่งสกปรกเข้าไปทำให้ขดลวดมันช็อตนะครับ ขดลวดมันสึกจนถลอกจนช็อตกันนะครับ ก็ใช้ยาวๆนะครับผม โอเค นี่นะครับ ดูข้างในกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นลำชุด PNP นะครับ ก็คือเป็นลำเปล่านะครับ แล้วก็มาจับคู่กับ วิทยุ Radio Link นะครับ A19S Pro นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเบิก Receiver ตัวมินิมาเพื่อใส่กับฮอนะครับไซส์เล็กนะครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องเบิกแบตเตอรี่มาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นชุด PNP นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลำเปล่ามานะครับผม โอเคครับ แบตเตอรี่ก็จะใช้เป็นแบต2เซลล์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก่อนทำการเซตนะครับ เราก็ต้องถอด ใบหลักแล้วก็ใบหางก่อนนะครับ แล้วก็ ผมสั่งแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแบตเตอรี่มาก็ทำการเซตได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะแถมอะไหล่ติดตัวลำมานะครับ ก็จะมีเบสใบหาง อันนี้เป็น อุปกรณ์ที่ให้มาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผม ลุยกันครับ เราลำออกมาดูเลย เดี๋ยวถอดเบสกับใบหางก่อนค่อยเซต ประมาณนี้ครับ ตัวบูมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ นี่นะครับ ดูใกล้ๆเนาะ โอเค ไปลุยกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการนะครับ เชื่อมต่อ receiver ก่อนนะครับ เข้าไปที่บอร์ด แต่ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากว่าของเขามันเป็นพอร์ตแบบเล็กจิ๋วนะครับ คราวนี้ ผมต้องไปหาพอร์ตละ พอร์ตเสียบเนี่ยตัวนี้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยตรงนิ้วโป้งผมเนาะ ต้องหาพอร์ตนี้มาให้ได้ เพราะถ้าหาไม่ได้นะครับ จะต้องบัดกรีตรงด้านล่างนะครับผมซึ่ง จะลำบากนะครับ เพราะว่าต้องถอดตรงนี้ออกมาทำหมดเลย นะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวผมลองหาก่อน ถ้ามีพอร์ตมีแจ็คลักษณะนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลย ถ้าไม่งั้นงานยากเลยครับ ต้องรื้อ โอเคลุยครับ แต่ยังไงก็ทำได้ครับ ไม่ว่าวิธีไหนก็ทำได้นะครับผม แค่ว่ามันจะยุ่งยากกว่าใช้เวลานานกว่า เท่านั้นเองครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ทำการหา port นะครับ หาแจ็คมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แจ็คเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเขาสลับอยู่นะครับ คือถ้าเสียบแล้วต่ออย่างนี้คือพังทันทีเลยนะครับ เพราะว่าตัวสายที่ไล่มาแดงกับดำมันไม่ตรงกับ onboard นะครับ ผมต้องทำการแก้หัว port ก่อนแล้วค่อยเสียบไปนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับผม เพราะว่ามันสลับขั้วไม่ได้นะครับ พังทันที เดี๋ยวพังทั้งลำเลยนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ควบคุมลำนะครับภายในพิษนะครับ แล้วก็เซตตัววิทยุเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือ reverse อยู่ 3 channel เลยนะครับ ก็ต้องไปไล่ reverse ใหม่นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าลำนี้ 3D ได้นะครับ เปิด idle ได้นะครับ ผมก็เซตสวิตช์เอาไว้ให้ที่ตัวลำเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาดูการเล่นนะครับสวิตช์ต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่เล่น idle นะครับผม นะครับ จะมีอยู่ 3 สวิตช์ที่ใช้งานนะครับ จะมีสวิตช์นี้นะครับผม สวิตช์ D เอาไว้เปิดรอบนะครับ ก็จะใช้สติกเกอร์เดิมจากของลำที่ใช้กล่อง H1 เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาคอยจำสวิตช์นะครับ ผมก็ตั้งไว้ตรงนี้ ข้างบนก็คือ ตัดรอบนะครับ เร่งไม่ออกนะครับ ถ้าดีดลงมานะครับ รอบก็จะหมุนนะครับ และเนื่องจากว่ารีโมทตัวนี้เป็น stick center นะครับ คันเร่งนะครับ พอเราเปิดคันเร่งปุ๊บ รอบมอเตอร์จะหมุนครึ่งหนึ่งทันทีนะครับผม แต่มันจะค่อยๆหมุนนะครับ มันไม่ได้แบบหมุนฟึบลำ ยกกระเด็นกระดอนนะครับ ไม่ใช่นะครับ สวิตช์ต่อมาคือสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์ A นะครับผม ข้างบนก็คือบินด้วยรอบ normal ธรรมดานะครับผม ถ้าดีดลงมาข้างล่างเมื่อไหร่จะเป็นรอบ idle นะครับ เป็นรอบค้างนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น on off gyro นะครับ ถ้าต้องการบินแบบมีบอร์ดนะครับ ช่วยประคองนะครับ สวิตช์ก็คือผลักนี่ครับผลักออกจากตัวคือผลักไปผลักลงไปข้างหน้านะครับผม ถ้าดีดเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ปุ๊บจะเป็นบิน 3D ไฟที่กล่องจะเป็นไฟกระพริบ เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าเราดันออกมาปุ๊บจะเป็นไฟค้าง ไฟค้างก็คือว่าบินด้วยการที่มีบอร์ด stabilize คอยช่วยนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับ reverse channel ต่างๆที่ผิดพลาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น stick center นะครับผมก็ต้องการทำให้บินง่ายที่สุดนะครับ มันต้องเซต throttle curve กับ pitch curve เพิ่มเติมนะครับ ผมก็เซตไปให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าต้องเซตและ test บินหลายรอบนะครับ กว่าจะลงตัวนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ย เปิดรอบที่ stick center เนี่ยลำไม่ยกเลย ไม่ยกขึ้นต้องเป็นคนดันคันเร่งขึ้นเพื่อยก แต่คราวนี้ปัญหาก็คือเนื่องจากมันเป็น stick center นะครับ stick center ก็คือคันเร่งเขาจะไม่พอเราปล่อยมือคันเร่งจะกลับมาเป็นตรงกลาง มันจะมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือจะเลี้ยงคันเร่งไว้ให้เราครึ่งหนึ่งข้อเสียก็คือเมื่อเราต้องการยกลำค้างเนี่ย แต่เวลาเราปล่อยลำมันจะทิ้งตัวลงมานะครับ เนื่องจากว่า stick เขากลับมาที่ center นะข้างคันเร่งเนี่ยนะครับผม โอเคครับ ผมจึงต้องปรับ throttle curve ช่วยกับ pitch curve ช่วยนะครับ ทำให้เวลาเรา ปล่อย stick กลับมาที่ค่า center ลำยังจะประคองตัวเองอยู่ได้นะครับผมก็คือจะบินเหมือนคล้ายๆอารมณ์มีล็อกความสูงประมาณนั้นครับผมบอร์ดที่มีตัวบารอมิเตอร์นะฮะประมาณนั้นครับ อันนี้ก็คือต้องเซตหลายรอบหน่อยนะครับมันถึงจะทำได้นะครับผมเพราะว่ามันต้องเซตตัวกราฟทั้ง2กราฟให้ลงตัวตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เหลือเดี๋ยวไป test บินเต็มๆให้ดูอีกทีนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย test บินกันครับผมครับถึงสนามแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบบินลำนี้นะครับสำหรับลำนี้เนี่ย stick คันเร่งมันเป็น center นะครับเวลาเราปล่อยมันจะดีดกลับมาตรงกลางเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเซตยากกว่า stick คันเร่งที่เป็นแบบปล่อยแล้วค้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็คือเพราะว่าแต่มันจะมีข้อดีนะครับข้อดีก็คือว่า เอาข้อเสียก่อนข้อเสียคือมันเซตยากนะครับเพราะว่ามันต้องเซต pitch curve กับ total curve นะครับที่ระดับนี้ให้ตัวลำมีอาการดีที่สุดส่วนข้อดีของมันก็คือเวลาเราเล่นนะครับ stick มันจะดึงกลับมาตรงกลางเองเพราะฉะนั้นมันจะประคองลำเองนะครับก็จะบินในลักษณะคล้ายๆมีบารอมิเตอร์เหมือนแบบว่าช่วยเรื่องจำกัดความสูงของตัวลำนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับข้อดีข้อเสียต่างกันข้อเสียคือเซตยากหน่อยนะครับผมข้อดีก็คือมันจะช่วยประคองคันเร่งไว้ให้ที่ 50% โอเคครับคราวนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือเปิดรีโมทนะครับเวลาสำหรับ Radio Link เนี่ยเมื่อเปิดรีโมทเนี่ยถ้าสวิตช์ตัวเนี้ย ถูกดีดไว้ด้านบนนะครับเพราะว่าคำสั่ง stop มันอยู่ข้างบนนะผมจะใช้เพราะว่ารีโมทตัวนี้ใช้กับลำอื่นด้วยที่บินด้วย GPS H1 นะครับผม พอเวลาเราเปิดรีโมทมันจะขึ้นแจ้งเตือน Error มาก็ไม่ต้องตกใจนะครับดีดลงแล้วดีดขึ้น Error ตัวนี้ก็จะหายไปมันเป็นค่าของรีโมทเสร็จแล้วเราก็เสียบแบตที่ตัวลำพอเสียบแบตที่ตัวลำก็ทิ้งเอาไว้จนกว่า swatch face มันจะขยับนะครับมันจะดังตืดๆแล้วก็ขยับก็คือโอเคใช้งานได้แต่ถ้าเขาไม่ดังนะครับก็แค่ถอดปลั๊กและเสียบใหม่นะครับ เสียบครั้งที่2มันก็จะดังแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะสามารถควบคุมลำได้แล้วนะครับ ส่วนสวิตช์ต่างๆก็ตามที่ผมทำคลิปอธิบายไว้เบื้องต้นนะครับคราวนี้พอเวลาเราดีด ลงมาที่คำสั่ง run นะครับมอเตอร์ก็จะหมุนทันทีนะครับผมสำหรับพี่เจ้าของลำนะครับถ้าเกิดว่าถนัดแบบดีดแล้วให้รอบมันค่อยๆปล่อยต้องดึงคันเร่งลงมาข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ดีดแล้วก็ค่อยๆปล่อยรอบด้วยมือตัวเองเพราะมันเป็น stick center นะแต่คือผมเซตเอาไว้ให้หมดแล้วถ้าเกิดว่า ดีดสวิตช์ปุ๊บมอเตอร์มันจะหมุนเองก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมก็คือสามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะ stick มันเป็น center ตรงกลางเนาะคันเร่งอ่ะ โอเคครับ อันนี้แจ้งไว้เบื้องต้นก็เดี๋ยวผมจะดีดแบบว่าคันเร่งอยู่ตรงกลางให้เลยนะครับให้ดูว่ามันไม่ได้น่าตกใจเพราะตัวเรามันไม่ได้บึ้งอย่างนี้นะครับ มันก็มีรอบพร้อมที่จะบินขึ้นและเขาจะยกตัวลำเองด้วยนะครับนี่นะ เห็นไหมครับเขายกตัวลำเอง เราก็ดึงเข้ามา
นี่ครับ ก็เซตไปประมาณ4ครั้งนะครับผมถึงจะได้ค่านี้นะครับเซตที่ Circle Curve กับ Pitch Curve นะครับ นี่ครับ ลมแรงนะครับวันนี้ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับแต่ไม่มีแดดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ หางบัตเลตนะครับผม เนี่ยค่าที่ได้มันก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับเขาจะประคองตัวลำเองแต่ถ้าเป็นคันเร่งค้างถ้าเราค้างสูงมันเขาก็จะยกตัวลำขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราค้างต่ำเขาก็จะย่อตัวลำลงมา เป็นฮอเล็กแต่ว่าบินสู้ลม outdoor ได้สบายๆนะครับ นะครับ ยกสูงได้ลงต่ำได้หมดนะครับแล้วแต่เรา โอเค ก็ลงจอดครับ ลมแรงนะบอกได้เลยวันนี้พัดมาข้างหลังนะครับ ตัวนี้มี gyro onboard ก็จริงนะครับแต่เรื่องการไหลไปตามลมนะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้มีช่วยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบ GPS นะฮะ ดูลมแรงมากครับ
อืม
ก็สำหรับการเล่น stick center นะครับ stick คันเร่ง center มาตรงนี้เนาะ ก็คือเรื่อง คันเร่งค้างตรงกลางเนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับมันจะยกตัวลำขึ้นทีละนิดนะ เวลาที่พี่เจ้าของลำบินก็ดึงคันเร่งลงมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย เวลาบินแล้วจะเมื่อยนิ้วของเราเพราะเราจะต้องเป็นตัวดันสู้คันเร่งเขาตลอดเวลานะครับ จึงอย่างที่ผมบอกครับจึงเป็นที่มาของการปรับค่าอยู่ประมาณ4ครั้งนะครับผมถึงจะได้ค่าที่ลงตัวที่สุด เอาประมาณนี้นะครับ ครับ โอเคก็เป็นลำเล็กเอาไว้คลึงมือก่อนเล่นลำใหญ่นะครับ ตอนแรกนี่คือตอนที่ยังไม่ได้เซตค่านะครับ ปล่อยคันเร่งตรงกลางไม่ได้มันไม่ขึ้น มันคือเราอ่ะต้องเร่งคันเร่งขึ้นเองแล้วคิดดู stick เซ็นเตอร์ มันจะกลับมาตรงกลางใช่ไหมครับเวลาเราบินน่ะเราก็ต้องยกนิ้วดันขึ้นไปข้างบนตลอด คาไว้คือแบบมันก็จะเมื่อยๆนิดนึง แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอตอนลงด้วยครับพอเวลาจะดึงลำลงเนี่ยมันหวบลงมาเลยนะ มันไม่ใช่ค่อยๆลงอย่างนี้นะครับมันหวบลงมาเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเซตทั้ง Total Curve แล้วก็ Pitch Curve แล้วก็ลำนี้เซต idle ไว้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องเซตกราฟทั้งหมดอ่ะ4จุดนะครับผม Total Curve Pitch Curve ของ normal แล้วก็ Total Curve Pitch Curve ของ idle นะครับ โอเคแล้วก็ต้องเซตรอบที่ลงตัวกับเถานะครับ โอเคครับก็เตรียมลงจอดนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับหางทำสีให้ด้วยนะครับเพิ่มความ หล่อขึ้นนะครับผมนี่ครับ เวลาบินก็จะได้เห็นสีเหลืองๆเป็นวงๆสวยดีนะครับผม ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับลำนี้นะครับก็นี่จับคู่กับวิทยุ AT9S Pro นะครับผมของ Radio Link นะครับ เรียบร้อยครับผม มาเล่น RC ครับเพื่อนสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ